ยืนตรงนั้นเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกีตาร์ราคาถูกๆนะคะ ทางร้านเพจของพนิดาสุภาพมาแนะนำให้นะคะ
ตัวนี้จะเป็น Eraftman นะครับผมรุ่น CF2 สวยมาก
อันนี้จะเป็นขนาด
มี 2สี
41 นิ้วนะคะ
โดนหัวกูแล้ว
<laughs> จะมีอยู่ 2 สี สีไม้กับสีดำ ตัวนี้เป็นดำด้านนะคะ
สวย สำหรับคนที่มีงบน้อยๆเอาไป หากีตาร์เอาไว้ออกงาน เอาไว้เล่นเปิดหมวกตัวนี้เลยนะครับผม CF2 น่าเล่นมาก มี2สีให้เลือก สีไม้กับสีดำ
เนี่ย
สวยมาก
ข้างหลังจะเป็นสี
เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูก่อนในราคาที่แบบไม่บานปลายจนเกินไปนะครับผม เสียงดีมากตัวนี้ ลูกค้าหลายท่านเลยที่เอาไปออกงานเยอะเลย ว้าว แจ๋ว ของแถมมีอะไรบ้าง
ตัวนี้จะเป็นราคา 2,700 นะคะ ของแถมก็จะมีเป็นปิกสายแจ็คเหล็กขันคอใช่ไหมกระเป๋าด้วยค่ะ
มีกระเป๋าผ้าร่มให้ด้วยนะครับผม สายแจ็ค มีปิกทุกอย่างครบเซ็ตหมดเลย ค่าจะส่งอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ค่าจะส่งค่าโอนอยู่ที่ 150 บาท เก็บปลายทางอยู่ที่ 180 บาทค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สะดวกเข้ามาเอาที่บ้านก็ได้นะครับผม หมู่บ้านเดอะวิลล่ารัตนาธิเบศร์ซอยท่าอิฐ18นะครับผม สามารถเข้ามารับสินค้าที่บ้านได้เลย เสียงดีมาก เสียงมันจะออกมาเป็นเม็ดเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลย ในเกณฑ์ราคาประมาณนี้ถือว่าเกินคุ้มครับผม ถ้าซื้อบนห้างอ่ะโดนหนักกว่านี้อีก ถ้าบนห้างอ่ะน่าจะประมาณ3กว่าเกือบ4แล้วรุ่นนี้ ตัวนี้มันจะมี inlay มันจะเป็นลายแบบนี้นะครับผม สวยมาก ตัวนี้จะเป็นเคลือบด้านทั้งตัวเลย โอเค สนใจทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม สวยๆตัวนี้แนะนำให้เล่นเลยสำหรับคนที่มีงบไม่เกิน 3,000 ตั้งงบไว้ประมาณไม่เกิน 3,000 นะตัวนี้ถือว่าคุ้มเลย คุ้มค่ามาก โอเค ขอบคุณมากครับผม